إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أوصيكم وإياي بتقوى الله พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาผู้มีอีหม่านทั้งหลาย ผมขอสั่งเสียกับตัวผมเองและก็บรรดาพี่น้องทุกคนทุกท่าน อิตตะกุลลอฮ์ จงเป็นบ่าวที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะแท้จริงการตักวาการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น คือสิ่งที่จะเป็นเสบียง เป็นความดีเป็นผลที่เรานั้นจะได้รับการตอบแทนทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ด้วยกับการที่เราเป็นบ่าวที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะให้เรานั้นได้รับความสำเร็จได้มีชีวิตที่ดีในดุนยานี้ และเราก็จะได้รับความสำเร็จในโลกหน้าด้วยกับมีภาคผลมีผลบุญมีคุณงามความดีที่เราทำ เพราะการกระทำของเรานั้นมันคือการกระทำตามสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้ และด้วยตักวานี่แหละพี่น้องครับมันคือสิ่งที่เรานั้นเนี่ยได้ยิน และได้ถูกพร่ำสอน เรียกว่าถ้าเราไปย้อนดูถึงบรรดาบรรพชนของเรานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดาบรรพชนของเราบรรดาเหล่าซอฮาบะห์เขาเหล่านั้นก็กล่าวตักเตือนซึ่งกันและกัน เขาเป็นกลุ่มชนเป็นอุมมะห์ที่ตักเตือนซึ่งกันและกัน และด้วยกับการตักเตือนคือเรียกร้องให้กับบรรดาผู้คนสู่การตักวาสู่การยำเกรง เพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจในเรื่องนี้และก็ต้อง จำให้มั่น ว่าตักวานั้นคืออะไร อิสลามจะเรียกร้องให้เราเป็นผู้ที่ตักวาพี่น้องทั้งหลายตักวาต่ออัลลอฮ์นะยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะ การตักวาคืออะไร การตักวาก็คือการที่เรานั้นเนี่ยเชื่อฟังปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้อัลลอฮ์ใช้อะไรเราทำอัลลอฮ์ห้ามอะไรเราออกห่างเราไม่ยุ่งเราไม่เกี่ยวเราไม่อยากยุ่งไม่อยากทำไม่เอาด้วยไม่เห็นด้วย นั่นแหละคือตักวา จะไปอยู่ที่ไหนบนดุนยานี้ จะไปอยู่บนผืนแผ่นดินที่ไหน ณแผ่นดินของอัลลอฮ์บนดุนยานี้ เราก็จะระแวดระวังคอยคิดทบทวนอยู่เสมอว่าชีวิตที่เรานั้นใช้อยู่เนี่ยทุกวันนี้ทรัพย์สินเงินทองร่างกายที่เรามีสมองสติปัญญาที่เรามี ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ ต้องนำไปสู่การตักวาต่ออัลลอฮ์ก็คือใช้ไปในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้อัลลอฮ์ให้ร่างกายของเรามามีสมองมีสติปัญญาร่างกายนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์เราก็ต้องใช้ไปในการทำเพื่อพระองค์อัลลอฮ์ด้วยกับการอิบาดะห์ด้วยกับร่างกาย ใช้ร่างกายของเราทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ด้วยกับการที่เรานั้นเนี่ยต้องให้ร่างกายของเราเนี่ยรำลึกถึงอัลลอฮ์นะ วันหนึ่งละหมาด5เวลาละหมาดซุนนะห์มีการเสริมเพิ่มเติมบ้าง ให้เรานั้นได้กระทำด้วยให้ร่างกายของเรานั้นเนี่ยได้ก้มกราบต่ออัลลอฮ์ หน้าผากของเราเท้าของเรา หัวเข่าทั้งสองฝ่ามือทั้งสองได้ก้มกราบต่ออัลลอฮ์ วันหนึ่งเนี่ยเราได้ทำถึงการอะไรสิ่งที่เป็นฟัรดูเนี่ย17 รอกอะห์ ซุนนะห์ต่างหากให้เรานั้นได้เพิ่มเติมด้วยเพราะอะไรพี่น้องครับเพราะนี่คือสิ่งที่เป็นคำสอนคำสั่งที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้แล้วที่เป็นฟัรดูคือสิ่งที่เรียกว่าถ้าทำแค่ฟัรดูเนี่ย มันก็รอดและปลอดภัยแล้วแต่ถามว่าเราทุกคนมั่นใจไหม ว่าเรานั้นได้คะแนนเต็มร้อย กับความดีที่อัลลอฮ์จะมอบให้ พระองค์เนี่ยพี่น้องครับถ้าเราทำความเข้าใจนะเหมือนกับครูเนี่ย ครูเนี่ยออกข้อสอบต้องการที่อยากจะให้นักเรียนเนี่ยตอบได้สอบได้และสิ่งที่อยากจะให้นักเรียนคือคะแนนเต็มร้อย ก็พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็พร้อมที่จะตอบแทนผลบุญให้กับบ่าวของพระองค์เต็มร้อยเช่นเดียวกัน แต่ถามว่าการที่บ่าวคนหนึ่งเนี่ยได้ผลบุญไม่เต็มร้อยเนี่ย ปัญหามันเกิดขึ้นที่ใคร อัลลอฮ์โกรธเขาเหรออัลลอฮ์เกลียดเขาเหรอ เขาเป็นบ่าวที่ทำดีต่ออัลลอฮ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เขากลับเนื้อกลับตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วกลับมาสู่หนทางของอัลลอฮ์แล้ว ทำไมเขายังได้ผลบุญเล็กน้อยยังได้ผลบุญไม่เต็มร้อยเพราะอะไร อัลลอฮ์เกลียดเรา หรืออย่างไร คำตอบคือไม่ใช่ฮะ เมื่อบ่าวคนหนึ่งได้อิสติฆฟาร์ได้กล่าวขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ได้รำลึกถึงพระองค์อัลกุรอานของอัลลอฮ์ทรงยืนยันว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอะไรอภัยโทษให้กับบ่าวของพระองค์ได้ทุกเรื่องได้ทุกอย่างได้ทุกบาปเว้นแต่เรื่องของการชีริก การชีริกคือการไปก้มไปกราบไปไหว้หรือไปเชื่อวัตถุมงคลไปเชื่อต่อสิ่งอื่นว่ามันมีอิทธิฤทธิ์ไปเชื่อว่าสิ่งนั้นมีพลังมีอำนาจนั่นคือชีริก การที่ทำไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์ถวายให้กับสิ่งอื่นทำเพื่อสิ่งอื่นนั่นคือชีริก หรือเชื่อว่าสิ่งนั้นมันมีอิทธิฤทธิ์มันมีอำนาจที่จะทำให้สิ่งนั้นเป็นอันเป็นไปหรือมีอำนาจใดๆนั่นคือชิริก แต่นอกเหนืออะไรที่มันเป็นความผิดบาปที่มันไม่ใช่ชิริกอ่ะ อัลลอฮ์พร้อมที่จะอภัยให้กับบ่าวของพระองค์ทุกๆเรื่องครับ เพราะฉะนั้นพระองค์ก็พร้อมที่จะให้การเรียกว่าตอบแทน ให้ผลบุญกับเราอย่างเต็มร้อย แต่ที่ผมตั้งคำถามบอกกับพี่น้อง ว่าที่เราได้ผลบุญน้อยไม่เต็มร้อยเนี่ยเพราะอัลลอฮ์ไม่อยากให้เราหรือว่าเป็นที่ตัวเราเอง สรุปแล้วคำตอบที่ได้คือตัวเราเอง ไอ้ที่เราได้คะแนนไม่เต็มร้อยในการละหมาดเนี่ยวันนี้เรามาละหมาด และถ้าหากว่าหัวใจของเรามันล่องลอยไป นะฮะใจของเรามันไปคิดถึงเรื่องนั้นคิดถึงเรื่องนี้บางทีของอะไรที่นัดกับใครไว้หรือของอะไรที่ทำหายก็มานึกได้ตอนในละหมาดนั่นแหละ นัดอะไรกับใครเอาไว้ก็มานึกได้ตอนที่ละหมาดนั่นแหละ ก็เพราะว่าใจของเราบางทีมันก็ล่องลอยไปกับเรื่องของดุนยา เราคือมนุษย์ แต่ในขณะเดียวกันมนุษย์อย่างเรานี่แหละมันมีข้อผิดมีข้อพลาดเราก็ต้องพยายามเรียนรู้พยายามศึกษาพยายามที่จะให้ตัวของเรานั้นเนี่ยใกล้ชิดกับอัลเลาะห์ให้มากที่สุดเพื่อที่หวังจะได้คะแนนเต็มร้อยจากพระองค์ เพราะนั้นปัญหาที่เราได้คะแนนน้อยหรือได้ผลบุญน้อยมันคือที่ตัวเราเพราะนั้นต้องปรับตัวของเรา เปลี่ยนแปลงตัวของเรา ให้ตัวของเรานั้นเนี่ยให้มันมีความคูชัวมีความนอบน้อมในละหมาดให้เยอะ มีความนอบน้อมในการละหมาดให้มาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงบอกเอาไว้ในซูเราะห์อัลมุมินูน ในซูเราะห์อัลมุมินูนในช่วงอายะห์ต้นๆเลยอายะห์แรกเลยพี่น้องครับในซูเราะห์อัลมุมินูนอัลลอฮ์บอกเอาไว้อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม พระองค์ทรงบอกว่ายังไง กอดอัฟละฮัลมุมินูน อัลลอฮ์บอกว่ากอดอัฟละฮะ พระองค์ทรงบอกว่ายืนยันว่าแน่นอนได้แน่ๆพระองค์ทรงยืนยันคำว่ากอดอัฟละฮะได้อย่างแน่นอนคำว่าอัฟละฮะเนี่ยมันแปลว่าความสำเร็จฟะละห์ ที่เวลาเราอาซานใช่ไหม นะได้ยินเสียงคนที่เขาอาซานฮัยยะอะลัลฟะลาห์ คำว่าฟะละห์เนี่ยมันแปลว่าความสำเร็จ ความสำเร็จของคนที่เป็นมุสลิมคือสวรรค์ เพราะฉะนั้นการละหมาดนี่คือสิ่งที่จะนำพาให้เราเป็นผู้ที่ได้รับความสำเร็จนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราเนี่ยเรียกร้อง ศาสนาอื่นเขาตีกองศาสนานั้นเขามีการ เรียกร้องรำทำเพลงอะไรก็แล้วแต่เพื่อเป็นการเรียกร้องเชิญชวน แต่อิสลามของอัลเลาะห์ให้เป็นการเปล่งเสียงอาซานเรียกร้องผู้คน และหนึ่งในนั้นก็มีการกล่าวว่าฮัยยะอะลัลฟะลาห์ มาสู่ความฟะละความสำเร็จ เพราะฉะนั้นผมกำลังเปรียบเทียบว่าอายะห์กุรอานที่อัลลอฮ์บอกในซูเราะห์อัลมุมินูนที่พระองค์ทรงบอกเนี่ยก็ดอัฟละฮัลมุมินูนพระองค์ทรงบอกว่าแน่นอนความสำเร็จเนี่ยจะต้องมีให้อย่างแน่ๆเลย พระองค์ไม่ทรงบิดพลิ้วความสำเร็จสวรรค์เนี่ยมีให้กับคนที่ได้รับความสำเร็จคือใครอ่ะมุมินูน กอดอัฟละฮัลมุมินูน คือคนที่เป็นมุมินไม่ใช่แค่มุสลิม ถ้าคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยมันหาได้ทั่วไป นะมุสลิมก็ยังเล่นหวยมุสลิมก็ยังตีไก่นู่นมุสลิมบ้านนั้นเนี่ยยังนะกินเหล้าเมายาทำซีนาผิดประเวณีมั่วกันอยู่เลย มุสลิมบ้านนั้นดูสิอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็เห็นในสังคมนั่นกับมุสลิม แต่ถ้าหากว่าเขานั้นทำชั่วทำผิดทำบาปแล้วหัวใจปฏิเสธศาสนาที่เขาทำชั่วทำบาปเขาไม่แคร์ศาสนาอย่างนั้นน่ะไม่ใช่มุสลิมนั่นตกมุตตัดแล้วกาเฟรแล้ว แต่ถ้าหากว่าหัวใจของเขายังไม่ได้ปฏิเสธหลักการเขารู้ว่าอัลลอฮ์ห้ามแต่เขายังดื้อเขายังฝ่าฝืนเขายังทำอยู่ นั่นคือมุสลิมเหมือนกันแต่เรียกว่ามุสลิมอาซีมุสลิมที่ชั่ว นะ มุสลิมที่เป็นคนชั่วยังไม่ตกศาสนาแต่เราก็ต้องเรียกร้องแล้วก็เชิญชวนเพราะช่วงเวลาของแต่ละช่วงชีวิตเนี่ยพี่น้องครับ อัลลอฮ์จะสอบสวนนะ อัลลอฮ์จะสอบสวนว่าช่วงชีวิตของเราเนี่ยตั้งแต่วัยรุ่นวัยหนุ่มวัยสาวชีวิตของเรามันหมดไปกับอะไร นะ ทรัพย์สินเงินทองที่มีมันหมดไปกับเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นช่วงของแต่ละช่วงเนี่ยพี่น้องครับระยะเวลาชีวิตของเราเนี่ยพระองค์จะสอบสวนแต่เอาละสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนกับเราได้บอกกับเรานะว่าการงานทั้งหลายเนี่ยพระองค์จึงทรงดูอะไรบิลคอวาตีมแปลว่าอะไรอ่ะดูน่วนบ้านปลายชีวิตแต่แน่นอนไอ้ทุกการกระทำถูกสอบสวนอย่าคิดว่าพระองค์ไม่ทรงอะไร ไม่ทรงตัดสินไม่ทรงสอบสวนไม่เอาโทษไม่เอาความ นะเพราะฉะนั้นบางคนเลยคิดว่าไม่เป็นไรหรอกตอนนี้จะชั่วจะเลวทำไปก่อนเดี๋ยวตอนแก่ๆคอยเข้าสู่เรา หรือตอนอายุมากๆแล้วก็คอยจะเข้าสู่เราค่อยหันมาสู่ศาสนาไปรอเวลานั้นเวลาจะละหมาดจะทำความดีอะไรแต่ละอย่างก็ข้าแข็งอะไรนะขาแข้งก็ไม่ค่อยจะดีหูตาก็ไม่ค่อยจะดีแล้วแล้วมั่นใจแค่ไหนว่าวันที่ อายุมากแล้วจะกลับมาสู่ศาสนาได้ ก็ชีวิตเนี่ยใช้ชีวิตมาอยู่กับสิ่งที่เป็นเรื่องราวที่ไร้สาระมาตลอดอยู่กับสิ่งที่เป็นความผิดตลอดแล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่าไอ้ตอนแก่เนี่ยที่ว่าบอกว่าตั้งใจว่าจะกลับมาเนี่ย มั่นใจได้แค่ไหน ว่าจะกลับมาได้ แล้วถ้าไอ้ตอนที่ชั่วอยู่ไอ้ตอนที่ทำความผิดอยู่อัลลอฮ์เอาชีวิตของเราตอนนั้นเนี่ยมันคือการที่เรานั้นกลับไปในสภาพที่ขาดทุน เพราะฉะนั้นเราไม่ได้อยู่กับความมั่นใจเลยพี่น้องครับ อัลลอฮ์จึงได้สอนนบีจึงได้สอนให้เรานั้นได้นึกถึงความตายอยู่เสมอและอัลกุรอานก็ทรงยืนยันว่ากุลลูนัฟซินซาอิกะตุลเมาต์ทุกชีวิตต้องลิ้มรสกับความตายไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าค้ำแผ่นดิน แต่สิ่งที่จะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์คือความดี มันคือสิ่งที่จะได้รับกับตัวเราเองคือตักวาที่ผมเรียกร้องกับพี่น้องตรงนี้แหละที่บรรดาบรรพชนนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาเหล่าซอฮาบะห์เรียกร้องและก็จะถูกตักเตือนเรียกร้องกันไปแบบนี้แหละจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์เพราะนี่มันคือสัจธรรมความจริงบรรดาเหล่าซอฮาบะห์เขาทำเอาไว้เป็นต้นแบบ อายะกุรอานที่เราอ่านกันนะกุนตุมคอยรออุมมะตินอุคริยัตลินนาสตะมุรูนะบิลมะรูฟวะตันเฮานะอานิลมุนกัร อัลลอฮ์บอกว่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเขาได้รับความสำเร็จเพราะอะไรอ่ะ เขาเป็นอุมมะห์ประชาชาติที่ดีเลิศ เขาเป็นต้นแบบแบบอย่างที่อัลลอฮ์บอกกุนตุมคอยรออุมมะห์เป็นคอยรุอุมมะห์เป็นประชาชาติที่ดีเลิศ เขาทำอะไรอ่ะตะมูรูนะบิลมะรูฟวะตันเฮานะอานิลมุนกัร สิ่งที่เขาทำ คือการตักเตือนการสั่งใช้การบอกกันให้ทำดี ห้ามปรามกันด้วยไม่ใช่ปล่อยปละละเลยเอ้ยเรื่องของมัน มันจะทำอะไรก็เรื่องของมันมันจะเชื่ออะไรก็เรื่องของมัน นี่ไม่ใช่สังคมของอิสลาม สังคมอิสลามอยู่ในอัลกุรอานที่อัลลอฮ์บอกตะมุรูนะบิลมะรูฟวะตันเฮานะอานิลมุนกัรต้องเตือนกันต้องสั่งกันถึงแม้ว่าเตือนเขาแล้วเขาไม่ชอบ แหมทำเป็นอาเลม เรียนมากี่ปีละเองอะเนี่ยบางทีเวลาจะพูดเวลาจะสอนถูกสวนถูกต่อว่าถูกกล่าวขาน ย้อนกลับมาไม่เป็นไรพี่น้องครับนบีเนี่ยเหนื่อยกว่าเรานบีเนี่ยเจอมากกว่าเราเราแค่คำพูดที่ถากถางเราแค่คำพูดที่มาตอบโต้ เพราะฉะนั้นอดทนเถอะ สิ่งที่เราทำยืนหยัดกับคำสอนเราจะได้เป็นบุคคลที่ดีเลิศเหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์เตือนกันตะมุรูดะบิลมะรูฟ สั่งใช้กันให้ทำดีพูดไปเถอะอะไรที่เป็นความดีเนี่ยต้องพูดอย่านิ่งเฉยถ้าเรานิ่งเฉยเนี่ยทุกวันนี้มันเสียหายมาขนาดไหนแล้ว เราเห็นแล้วในสังคมเราเหล้ายาปลาปิ้งสิ่งที่มันของที่ไม่ดีเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด ในแถบด้านนอกในทางคลองนอกๆนี่ก็อัลฮัมดุลิลละห์อาจจะพ้นไปหน่อยแต่ก็เชื่อว่ามี ไม่ใช่ว่าปลอดภัยซะ 100% ผมเชื่อว่าก็ต้องมี แต่ถ้าวันนี้เราปล่อยให้มันเยอะเราจะปล่อยให้มันเยอะแล้วคอยมาทำกันทีเดียวเหรออย่ารอพี่น้องครับ วันนี้เราทำได้อย่างน้อยเราก็เป็นผู้ที่ยืนหยัดณที่อัลลอฮ์มันจะเป็นข้อที่ไปยืนยันไปตอบกับอัลลอฮ์ว่าวันนี้ฉันได้ทำหน้าที่แล้วเพื่อที่อยากจะได้เป็นเหมือนกับบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ที่เป็นต้นแบบให้กับเรา เขาเหล่านั้นได้ทำหน้าที่ให้เป็นแบบอย่างเหมือนกับเราที่อัลลอฮ์บอกกุนตุมคอยรออุมมะเขาเป็นประชาชาติที่ดีเลิศที่เป็นต้นแบบให้กับบรรดามนุษยชาติทั้งหลาย สิ่งที่เขาทำที่อัลลอฮ์สรรเสริญเอาไว้ในอัลกุรอานคือตะมูรูนะบินมะอารูฟวะตันเฮานะอานิลมุนกัรเขาสั่งใช้กันในสิ่งที่เป็นความดีเขาห้ามปรามกันอะไรที่เป็นความชั่วเขาไม่นิ่งเฉย ไม่ทำตัวเป็นเหมือนดังชัยฏอน เห็นใครทำชั่วแล้วก็ดีใจตบมือ เห็นใครทำดีแล้วก็ออกห่างไม่อยากเข้าใกล้อัลกุรอานอัลลอฮ์จึงได้สอนเอาไว้ ตะอาวานูอะลัลบิรริวัตตักวาวะลาตะอาวานูอะลัลอิสมิวัลอุดวาน อัลลอฮ์บอกกับเราสอนกับเราอายะกุรอานเนี่ยพระองค์ทรงบอกว่าให้เราเป็นผู้ที่ตะอาวานูอะลัลบิรริวัตตักวาให้เรานั้น สมานฉันท์กัน ให้เรามีความปองดองกันร่วมไม้ร่วมมือกันให้เราช่วยเหลือกันสู่สิ่งที่เป็นอะไรบิลบิรคำว่าบิรรุนเนี่ยคือความดีอะไรที่เป็นความดีเนี่ยจะช่วยกันเรื่องอะไรก็แล้วแต่ความดีทั้งหลายช่วยเหลือกันเรื่องดุนยาเอาเลยช่วยกัน นะแนะนำกันช่วยกันเรื่องดุนยาจะเรื่องประกอบอาชีพทำมาหากินช่วยกัน ที่มันไปสู่ความดีน่ะเป็นความดีณที่อัลลอฮ์หมดเลยพี่น้องครับ แล้วบิดตักวาที่อัลลอฮ์บอก บิลบิรริวัตตักวาอัลลอฮ์บอกให้ช่วยกันในสิ่งที่เป็นความดีทั้งหลาย แล้วก็ ช่วยเหลือกันสิ่งที่จะนำไปสู่การตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ ผมบอกกับพี่น้องแล้วว่าตักวาคืออะไร ทำตามสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม นั่นแหละคือสิ่งที่เราสมานฉันท์กันเราร่วมไม้ร่วมมือกันในสิ่งนี้อะไรที่มันนำพาไปสู่การทำให้เกิดความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์เอาสิช่วยกัน นะ อะไรสู่สิ่งที่เป็นการทำให้พระองค์นั้นทรงพอพระทัยเราช่วยกันและอะไรที่มันทำให้ เรียกว่าเป็นการอะไร ปองดองกันเราช่วยกันสนับสนุนกัน วะลาตะอาวานูอะลัลอิสมิวัลอุดวานและในท่อนหลังจากนั้น อายะเดียวกันนี่แหละ ท่อนหลังจากนั้นอัลลอฮ์ก็บอกวะลาตะอาวานูอย่านะอย่าทำ อย่าไปร่วมอย่าไปเห็นด้วยอย่าไปเอาด้วย กับอะไรอ่ะบิลอิส อิสมีเนี่ย คืออะไรบาปความเลวความชั่วความผิดความบาปทั้งหลายอย่าไปร่วมอย่าไปเอาอย่าไปทำอย่าไปส่งเสริมอย่าไปสนับสนุนอะไรที่เป็นความผิดความบาปไม่เอาด้วย วัลอุดวานการเป็นศัตรูซึ่งกันและกันก็อย่าไปร่วมเพราะทุกวันนี้บางทีเนี่ยอะไรที่มันจะนำพาไปสู่การเป็นศัตรูกันเนี่ยมันก็มี เอาเรื่องของคนนั้นไปพูดและแทนที่จะพูดให้เขาดีกันแทนที่จะพูดให้คนเนี่ยให้รักกันรักกันบนพื้นฐานของศาสนาหนึ่งในนั้นคือเรื่องของวะละวันบะเราะคือการที่ให้เราศาสนาสอนให้เรานั้นเนี่ยรักกันเพื่ออัลลอฮ์ทำไมถึงรักเขาอ่ะ ก็เขาเนี่ยละหมาดเขายืนยันกับศาสนาเขาปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลเขาทำตามสุนนะของท่านนบีเรารักเขาเพราะเขาเป็นผู้ที่ยืนหยัดอยู่กับคำสอน เอาและอะกีดะห์ถูกต้องแต่ในสิ่งที่บางเรื่องบางอย่างการปฏิบัติมันอาจจะไม่ตรงกันบ้างแต่เขายังไม่ได้ตกไปไหน ต้องทำความเข้าใจกันนะไม่ใช่ว่าใครเนี่ยบางทีสมมติว่า นะสมมติว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีการปฏิบัติบางเรื่องบางอย่าง เอาเช่น การที่เราคนคนหนึ่งเนี่ยนะอ่านอัตตะฮิยาเวลาอ่านอัตตะฮิยาเนี่ยผมยกตัวอย่างนะ บางคนกระดิกนิ้ว กระดิกนิ้วบางคนชี้เฉยๆ ถามว่าเนี่ยคือซุนนะห์ทั้งคู่ ผมกำลังยกตัวอย่างว่าเนี่ยคือซุนนะห์ทั้งคู่หะดีษซอฮีฮ์ทั้งคู่ แต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องมาโอ้โหเป็นตายเป็นอะไรนะเอาเป็นเอาตายกัน นะหรือ ในการที่จะอ่านบิสมิลลาห์เสียงดังอ่านเสียงเบามันก็คือสิ่งที่นบีทำทั้งคู่เหมือนกันไปดูหลักฐานมันก็ซอฮีฮ์เหมือนกันแต่เราก็มาดูว่าอ้าวนบีทำแบบไหนอันไหนมันมีน้ำหนักมากกว่าหรืออะไรมีการปฏิบัติได้เราก็พยายามทำให้มันใกล้ชิดก็แค่นั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ใช่ว่าเป็นการอะไรต้องมาแบ่งกันต้องมาแยกกันในบางเรื่องบางอย่างที่มันมีตัวบทและหลักฐานเราก็ทำความเข้าใจแต่อะไรที่มันไม่มีตัวบทอะไรที่มันไม่มีหลักฐานเลยไม่มีคำสอนไม่มีแบบอย่างเลยนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องไม่ร่วม แต่ถามว่าไอ้คนที่เราบอกว่าเราไม่ร่วมกับเขาที่เขาผิดกับศาสนาเนี่ย เขาคือพี่เราเขาคือน้องเราเขาคือหลานเราเขาคือป้าเราถามว่าเราจะต้องเลิกคบไหมกับคนพวกนี้ คำตอบคือไม่ใช่นะ อย่าไปตัดญาติขาดมิตรอย่าไปตัดกับการอะไรการเป็นพี่น้องการเป็นเพื่อน มุสลิม แต่บางทีบางครั้งเขาอาจจะหลงในบางเรื่องบางอย่างก็เตือนเขาไปบอกเขาไปสอนเขาไป นะครับให้ความรู้ชี้แนะแนะนำกันไปถ้าต่อต้านกันไปก็ว่ากันไปอย่าง แต่เราก็ต้องทำหน้าที่พูดกันด้วยบอกกันด้วยนี่คือสิ่งที่เราอะไรรักกันเพื่ออัลลอฮ์เพราะเขานั้นอยู่ในหลักเกณฑ์หลักการคำสอนเรารักเขา แต่ถ้าหากว่าคนนั้นเนี่ยผิดบาปทำตัวสิ่งที่ไม่ดีไอ้เกียรติเขาเนี่ยคือเกียรติความผิดไม่ใช่เกียรติตัวเขานะ ถ้าวันหนึ่งเขาเตาบะเขากลับเนื้อกลับตัวอัลลอฮ์อภัยให้เขาได้อย่างที่ผมบอกไงทุกเรื่องอัลลอฮ์อภัยให้หมด เว้นแต่การที่เขานั้นทำชีริกเพราะนั้นก็ต้องเผื่อใจไว้บ้าง นะจะเล่นอะไรจะพูดอะไรจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่ก็แน่นอนแหละการตักเตือนกันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่เตือนกันตรงนี้คือเตือนกันในสิ่งที่อะไรครับให้มันดูช่วงระยะช่วงเวลาช่วงความเหมาะสมด้วย การเตือนเนี่ยพี่น้องครับถ้าเราทำความเข้าใจนะศาสนาจะสอนไว้ว่าเวลาเราเตือนกันเนี่ยโอเคเรารักกันพี่น้องมีศาสนาแล้วพี่น้องมีอีมานแล้วเพราะศาสนาสอนให้เตือนกันอัดดีนุนนะซีฮะนบีบอกการเรียกว่าศาสนาคือการตักเตือน ประเด็นคือถ้าเราจะเตือนกันเนี่ยพี่น้องครับสิ่งที่เป็นคำสอนศาสนาเนี่ยให้เรียกมาคุยส่วนตัว อ้าวไอ้บางมานี่สิอ้าวอันนี้มีอะไรคุยด้วยหน่อยเราคุยกันส่วนตัวบอกกันแนะนำกันอย่าคุยกันวงสนทนาคนเยอะแยะอย่าคุยโดยสาธารณะเพราะมันจะคือเป็นการประจานเขา มันจะเป็นการให้เขาเสียหน้ามันจะเป็นการทำให้เขานั้นเนี่ยรู้สึกนะต่อต้านแล้วก็แอนตี้เราไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเรียกเขามาตามซุนนะห์บอกเขาเป็นการส่วนตัว นะโทรคุยกันส่วนตัวทำอะไรให้มันเป็นการส่วนตัวก่อน นะถ้าเขารู้ว่าเขาทำผิดอะไรก็แล้วแต่ก็ออกมาสมมติว่าเขาทำผิดสาธารณะอ้าวมีไหมผู้รู้ครูบาอาจารย์มีบางทีเนี่ยพูดหลุดพูดรั่วบางทีพูดอะไรบางอย่างบางทีมันก็อาจจะบกพร่องไปก็เกิดขึ้นได้แล้วก็พูดสอนคนสาธารณะ แต่เวลาทำผิดออกมาเตือนสาธารณะมาพูดแก้สาธารณะก็จบ แต่ไอ้ก่อนที่มันจะไปสู่ขั้นตอนที่เขาจะรู้เนื้อรู้ตัวเข้าใจว่าเขาผิดเพราะคนพูดเนี่ยบางทีก็เข้าใจแบบนั้นเขารู้ว่าตัวเขาถูก พี่น้องก็ทำความเข้าใจนะคนที่พูดคนที่สอนหรือตัวผมเนี่ยผมพูดผมมั่นใจว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมาจากกุรอานมาจากหะดีษมาจากสุนนะห์ผมมั่นใจสิ่งที่ผมพูดว่านั่นคือสิ่งที่ถูกแต่พี่น้องฟังเอ้ยอาจารย์นี่พูดไม่ใช่แล้ว นี่อย่างนี้มันไม่ใช่แล้วเตือนผมก่อนลับๆมาบอกผมก่อนลับๆโทรนี่เบอร์โทรมีขอจากอิหม่ามเขา คุยกันก่อนเตือนกันก่อนอ้าวแล้ววันนี้ผมเข้าใจแล้วผมรู้สึกแล้วว่าที่พี่น้องเตือนผมเนี่ยผมรู้แล้วว่าผมพูดผิด แล้วผมพูดสาธารณะผมโพสต์สาธารณะเลยผมแชร์ไปในเฟซไปในไลน์สาธารณะเลยก็ได้ผมไปบรรยายครั้งไหนครั้งใดผมก็พูดเรื่องนี้เพื่อเป็นการเตาบะห์เพื่อเป็นการแสดงออกว่าเราเปลี่ยนแล้วเราไม่เอาแล้วไอ้ที่เคยพูดนะพูดผิด เราก็ประกาศสาธารณะไป แต่ขั้นตอนก่อนที่จะไปสู่การเกาเตาบะห์กับเนื้อกับตัวเราต้องเตือนเขาเป็นการส่วนตัวก่อน ถ้าเรามีความสามารถทำไมเราไม่เอาตามสุนนะของท่านนบีก่อนล่ะ เราเตือนกันก่อนสิเราพูดกันก่อนสิเข้าไปคุยกันก่อนบอกกันก่อนเพราะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้พี่น้องครับพี่น้อง เราต้องรักษาเอาไว้นี่แหละคือสิ่งที่จะนำพาไปสู่ให้สังคมของเราไปสู่สังคมที่ดีเหมือนกับบรรดาเหล่าซอฮาบะห์เพราะเขาเหล่านั้นถูกยกย่องเอาไว้ในอัลกุรอานว่าเขานั้นเป็นอุมมะห์ประชาชาติที่ดีเลิศ กุนตุมคอยรออุมมะตินอุคริยัตลินนาสอัลลอฮ์สอนให้เราได้รู้ว่าคนกลุ่มเหล่านี้บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีชาวอันซอรชาวมุฮาญิรีนคนเหล่านี้ที่เป็นบรรพชนยุคคนยุคแรกเขาได้รับความสำเร็จเขาเป็นอุมมะห์ประชาชาติที่ดีเลิศก็เพราะว่าเขาเตือนกันเขาสั่งกันให้ทำดีเขาห้ามปรามกันในสิ่งที่เป็นความชั่วเมื่อสักครู่นี้ที่บอกกับพี่น้องเรื่องของการละหมาดสิ่งที่เป็นความสำเร็จของคนที่เป็นมุมินูนก็คืออะไรหนึ่งในนั้นก็คืออัสซอลาห์เพราะอัลลอฮ์บอกว่านะกอดอัฟละฮัลมุมินูนอัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิมคอชิอูนละหมาดของเขาเป็นการละหมาดที่มันมีความคูชัวละหมาดของเขาคอชิอูนเนี่ยอัลลอฮ์บอกกับเราว่าเป็นการละหมาดที่มันมีความนอบน้อมที่มันถ่อมตนละหมาดต่ออัลลอฮ์แล้วเราทำด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์ละหมาดต่ออัลลอฮ์หัวใจที่สงบนิ่งและเราก็จะได้ผลบุญเต็มร้อยละหมาดต่ออัลลอฮ์ด้วยกับความนอบน้อมต่อพระองค์หวังความเมตตาจากพระองค์พระองค์นั้นกำลังมองเราอยู่ทำอิบาดะห์เนี่ยทำให้เหมือนอย่างที่ท่านนบีบอกอันตาบูดัลลอฮะกะอันนะกะตะรอฮูฟะอินลัมตะกุนตะรอฮูฟะอินนะฮูยะรอกะนบีสอนกับเราว่าอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ให้เปรียบประหนึ่งว่าเห็นอัลลอฮ์อยู่ต่อหน้า ความเป็นจริงแล้วเราเห็นไหมเราไม่เห็นแต่พระองค์นั้นทรงเห็นเราเพราะฉะนั้นอิบาดะห์ของเรามันจะออกมาสวยงามชีวิตของเราจะมีความจำเริญมีความสิริมงคลมีความอะไรสิ่งที่เป็นความดีนะที่อัลลอฮ์จะเพิ่มพูนให้กับเราก็ด้วยกับการที่เราใช้ชีวิตอยู่กับการเตือนกันบอกกันสอนกันให้เราอยู่กับความคุณงามความดีสั่งใช้กันในเรื่องของการให้ทำละหมาดเพราะนบีเนี่ยพี่น้องครับวาระสุดท้ายก่อนที่นบีจะตายก่อนที่ท่านนบีจะเสียชีวิตนบีก็เตือนกับบรรดาซอฮาบะห์ไม่ใช่ว่าซอฮาบะห์ไม่ละหมาดแต่นบีให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะมันจะขัดเกลาจิตใจให้เราไปสู่ความสำเร็จด้วยกับการละหมาดเราจะได้รับความสำเร็จคือสวงสวรรค์เป็นการตอบแทนอะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะลีวะละกุมมิกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على.